ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www
.com www.mocose.com
โทร 0846132424
ครับผม หลังจากกักเหรอครับ ก็ซิงเกิล2เสร็จแล้วครับ ก็น่าจะเป็นประมาณ กลางเดือนหรือว่าปลายเดือนพฤษภาคมคงได้ฟังซิงเกิลที่2ครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ
มันเป็นแนวไหนอะไรยังไง
ก็ชุดนี้แต่ละซิงเกิลจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ในชุดนี้เนี่ยเราตั้งใจจะลองอะไรใหม่ ๆ แต่ยังมีความเป็นตัวเองอยู่ เพลงแรกเพลงกั๊กเนี่ยอาจจะเป็นเพลงที่หลายคนบอกว่าฟังแล้วก็เอ๊ะใช่โตหรือเปล่าทำไมโตเปลี่ยนไปเยอะ เพลงที่2เนี่ยจะเป็นเพลงที่กลับมาเป็นสไตล์ที่ทุกคนคุ้นกันดีครับผมก็น่าจะเป็นเพลงรักแล้วก็เพลงฟังสบายๆเพลงป๊อปแล้วก็มีดนตรี ซึ่งในเพลงนี้เนี่ยมีเปียโนนำแล้วก็มีผมเล่นเป็นเปียโนไฟฟ้าด้วย มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นในเพลงนี้แต่รับรองว่าเปิดมาก็รู้เลยว่าเป็นเพลงโตแน่ๆครับ
เหมือนเราฉีกแนวไปเยอะเรากลัวไหมพี่ว่าคนฟังจะไม่ค่อยคุ้นกับเรา
ไม่หรอกครับผมว่ามันก็ต้อง balance ให้ดีๆระหว่างความเป็นตัวเองกับความสิ่งใหม่ๆครับเราจะให้ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมตลอดเนี่ยมันก็คือเราก็ควรจะหยิบยื่นสิ่งใหม่ๆให้กับเขาก่อนที่เขาจะถามเราว่าเมื่อไหร่เราจะเปลี่ยนถูกไหมครับเราก็จะมีอะไรใหม่ๆมาอย่างเพลงแรกเนี่ยมีอะไรที่มันใหม่ๆมาแล้วเปลี่ยนไปแล้วสนุกบ้างเพลงที่2ก็จะเป็นสีสันเปียโนอบอุ่นรักๆเหมือนกับคนที่คือมีเพลงที่คุณคาดหวังว่าต้องมีแล้วก็มีเพลงที่คุณไม่คาดหวังว่าจะมีก็สับกันไปครับ
แน่นอนเนาะพฤษภานี้
พฤษภาคมนี้แน่นอนครับผม
ส่วนงานที่ต่างประเทศที่จีนที่อะไร
ครับผมก็ มีครับผมตอนนี้ก็ปลายเดือนนี้ก็จะมี การ มีไปคุย มีคุยธุระครับกับผู้ใหญ่ทางที่จีนด้วยครับผมก็หวังว่า น่าจะมีข่าวดีหรือว่าน่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานอะไรกันก็สามารถเดี๋ยวไว้กลับมาแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังดีกว่า
เป็นงานในรูปแบบไหน
ยังบอกไม่ได้ครับผมเพราะว่าไปกับผู้ใหญ่ ในบริษัทด้วยครับผมแล้วก็ ผมว่ามันก็มีการคุยกันเริ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับผมเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าพอเราเปลี่ยนมันเป็นจาก Sony Music มาเป็น BEC Tero Music นะครับตอนนี้มันก็ต้องคุยกันใหม่กับทางไต้หวันกับทางจีนอะไรเริ่มใหม่กันหมดนะครับอย่างที่บอกว่าผมก็ยังพร้อมและผมก็ยังรอวันนั้นอยู่ฉะนั้นเนี่ย ปลายเดือนนี้ก็อาจจะได้มีโอกาสคุยอาจจะได้มีอัปเดตอะไรมากขึ้นฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวไว้เล่าให้ฟังครับ
มันต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลยป่ะครับตอนแรกเห็นจะไปแล้ว
ครับผมก็โดยการแค่เปลี่ยนการเปลี่ยนชื่อบริษัทการเปลี่ยนรูปแบบบริษัทใหม่หมดเลยเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแค่ประเทศเราครับมันเปลี่ยนในองค์กร Sony Music ทั่วโลก ฉะนั้นเนี่ยครับผมมันก็เลยเกิดมีผลกระทบหน่อยครับผมแต่จริงๆแล้วผู้ใหญ่ก็เริ่มคุยกันใหม่แล้วก็มันก็จะมีวิธีมีหนทางที่เราทำอยู่แต่แค่ตอนนี้ก็ต้องบินไปคุยว่ามันเป็นยังไงครับต้องลองดูกันครับ
นี่คือบินไปจีนแผ่นดินใหญ่หรือบินไปอะไรนะ
จีนครับผมแผ่นดินใหญ่ครับ
อ๋อแผ่นดินใหญ่เลยมั่นใจกับการที่ไปครั้งนี้การไปทัวร์ครั้งนี้แนวโน้มเป็นยังไงอะ
ครับผม ผมมั่นใจนะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าเราพร้อมอยู่แล้วครับผมไม่รู้สึกว่าการที่เราไปอยู่ไต้หวันมา1 ปีครึ่งแล้วเกิดการเปลี่ยนบริษัทอะไรต่างๆแล้วเราต้องกลับมาอยู่เมืองไทยเนี่ยมันเป็นอุปสรรคตรงไหนเลยเพราะว่าสำหรับผมแล้วมันความรู้ประสบการณ์ที่เราได้ภาษาที่เราได้เนี่ยมันอยู่กับเราตลอดเวลาครับผมอย่างที่ผมบอกว่าก็เก็บกระเป๋ารอไว้แล้วเมื่อไหร่ได้มีโอกาสทำก็ไปเลยครับ
เรียกว่าอย่างก็ต่อติดประมาณนั้น
ครับผมคือต่อไงก็ติดครับผมเพราะว่าภาษาจีนผมก็ยังใช้อยู่ทุกวันก็ยังมีเพื่อนอยู่ที่นี่เราก็ยังไปเล่นบาสไปอะไรเรายังใช้ภาษาจีนตลอดไม่ได้ลืมเรายังแต่งเพลงที่เป็นแคตตาล็อกเพลงจีนของเราไว้ฉะนั้นเนี่ยโปรเจกต์ทุกอย่างมันแค่รอ มันเหมือนแค่รอ
อนุมัติ
เชื่อมต่อกันนิดเดียวเองครับแต่จริงๆเราเตรียมไว้หมดแล้วครับ
คิดว่าแฟนเพลงจะลืมเราไหมเพราะเราว่าห่างๆไปแล้วสำหรับแฟนเพลงจีนหรือ
อ๋อแล้วครับก็ผมว่าทุกๆอย่างมันก็มีเวลาของมันนะครับมันก็มี ข้อดีสิ่งกับสิ่งที่ผมคิดไว้ตลอดเลยก็คือการได้กลับมาเมืองไทยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีหนึ่งผมได้กลับมาอยู่กับครอบครัวได้กลับมาอยู่กับเพื่อนที่สำคัญเลยคือผมได้กลับมาออกอัลบั้มที่นี่ซึ่งเราไม่ได้ออกอัลบั้มที่นี่มาตั้งแบบ2 ปีอะไรเงี้ยผมว่าเราให้ความสำคัญกับแฟนเพลงที่เมืองไทยก่อนดีกว่าแล้วก็ถ้าตรงนี้เราแข็งแรงตรงนี้เราอย่างอบอุ่นและอย่างแน่นๆเนี่ยเราก็ค่อยไปทำงานที่เมืองต่างประเทศได้ครับ
โอเคมีอะไรเพิ่มเติมไหมพี่โอเคได้ขอบคุณครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว